รถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถขนาด สี่สิบ แรงนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ จอดอยู่สาขาลำปางนะครับ รถสวยสภาพใหม่ๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ แค่ ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ รถปี หกหก นะครับ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ รถจอดอยู่สาขาลำปางนะครับ ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับ ลูกค้าทางภาคเหนือนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวพาดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ รถสวยเดิมนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ รถเป็นรถไล่นะครับ สีเดิมๆไม่มีเก็บสีนะครับ รถไม่เคยแกะเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับ เนี่ยคานด้านล่างนะครับ ยังไม่ถลอกเลยนะครับ สีสันยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ไล่ขึ้นมาด้านบนนะครับ แป๊บไฮดรอลิกหัวน็อตอะไรต่างๆ เดิมหมดเครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ รถใช้งานน้อยจริงๆนะครับ รถสวยไม้แท้นะครับ ใช้งานแค่ ห้าร้อย ชั่วโมงเองนะครับ นี่ยางหลังเป็นยางดันลอปนะครับ กระทะล้อสีเดิมๆ สติกเกอร์ติดกระทะล้อยังอยู่นะครับ ไฟทงไฟท้ายอยู่ครบ ไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ตั้งแต่ฝาบนนะครับ ซีลล้อซ้ายขวานะครับ แล้วรถก็เป็นรถไล่นะครับ รถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ อ่า ดูง่าย รถสภาพเดิมๆนะครับ คือแบบเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือรถไม่เคยแกะ ไม่เคยแบบทำสี ไม่เคยอะไรเลยนะครับ มาร์กตามจุดอะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ เนี่ยยังไม่เคยแกะนะครับ ซีลล้อหน้า คันส่งหน้ายังเป็นของเดิมที่ว่าติดรถใหม่ มายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเลย พวกสีสันยังเงาๆอยู่เลยนะครับ สติกกงสติกเกอร์นะครับ ไม่มีซีลไม่มีจางนะครับ นี่ห้าร้อยชั่วโมงนะครับ ปีหกหก เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกตินะครับ คือรถมันค่อนค่อนข้างใหม่อยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เปลี่ยนกรองทุกอย่างให้นะครับ ฟงไฟอะไรเช็คให้นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ได้รถสภาพใหม่ๆไปใช้งานเลย พวกน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ น้ำหนักคลัตช์เบรกอะไรพวกนี้ปกตินะครับ รถแบบแบบค่อนไปทางรถใหม่นะครับ คันนี้ ระบบเกียร์ shuttle หน้าแปดหลังแปดนะครับ เดินหน้าถอยหลังก็เลื่อนคันโยกที่คอพวงมาลัยได้เลยนะครับ ระบบเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ท้ายเทยอะไรปกติเลยนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ คันนี้ตัวรถมีใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผันพวนช้างนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ แท้ๆเดิมๆนะครับ รถปีหกหกนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยเดี๋ยวทางร้านก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ กรองเกิงเช็คระดงระดับของเหลวให้นะครับ คือน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนะครับ กรองทุกอย่างเปลี่ยนให้หมดนะครับ น้ำมันไฮไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วก็น้ำมันคันหน้าไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าเช็คให้นะครับ เติมให้ อ่ะก็ถือว่ารถสภาพใหม่เลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้าถ้าเกิดสนใจหารถสภาพใหม่ๆใช้งานน้อยๆนะครับลองเข้ามาดูได้นะครับสี่สิบแรงนะครับสามสูบสี่สิบแรงนะครับ อ่าตัวรถมีใบดันผันพวนนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับรถจอดอยู่จังหวัดลำปางนะครับตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับลูกค้าอยู่ทางภาคเหนือนะครับสามารถเข้าไปชมรถตัวจริงนะครับลองขับได้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวราคาก็เดี๋ยวคุยกันหน้ารถเลยนะครับต่อรองกันได้นะครับ มีจัดส่งให้นะครับ นี่สวยๆเงาๆนะครับเดิมๆนะครับสนใจเบอร์โทรสาขาลำปางนะครับอ่าศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หกนะครับโทรติดต่อได้เลยนะครับจะนัดเข้ามาดูรถทดลองขับนะครับโทรหาได้เลยนะครับ รถสวยสภาพใหม่ๆพร้อมใช้งานนะครับ อ่ายังไงฝากลูกค้าทางภาคเหนือด้วยกันนะครับขอบคุณครับ